กุศลศีลเนี่ยทำไมท่านจึงยกย่องเหลือเกินว่าดีจริงๆนะศีลเนี่ยทำไมมันจึงดีมากมายขนาดนั้นใช่ไหม เราก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ไปฆ่าไปลักทรัพย์แล้วท่านบอกโอ้ดีแท้ศีลในพุทธศาสนานี่มันง่ายจริงๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนั่งเฉยๆก็ได้บุญแล้ว มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเลยซึ่งมันให้ผลว่า คนที่มีศีลเนี่ยนะปรารถนาสมบัติใดๆก็สำเร็จเป็นต้นเนี่ยนะ จะขออ่านอานิสงส์ของศีลให้ฟังนะว่าทำไมศีลเนี่ยจึงดีขนาดนั้น ถ้าเราไม่วิเคราะห์ให้ดีมันจะได้บุญมากแล้วก็บอกว่าการสมาทานสิกขาบท5อย่างดีนี่มีอานิสงส์มากกว่าการถึงพระรัตนตรัยธรรมดาด้วยซ้ำไป นะเราเคยได้ยินนะใน เวลามาสูตรที่กล่าวไว้ ยกตัวอย่างเช่นว่า พระองค์ตรัสถึงศีลกถาในลำดับต่อจากทานกถาคืออนุปุพพิกถานะ ยกตัวอย่างเช่นว่าธรรมดาศีลนั้นเป็นมูลแห่งสมบัติในโลกนี้และโลกหน้าเป็นรากเหง้าแห่งความถึงพร้อมนะสมบัตินี้แปลว่าความถึงพร้อม ศีลเนี่ยนะ เป็นต้นเหตุสำคัญของสุขทั้งหลาย ผู้มีศีลย่อมไปไตรทิพย์สวรรค์ด้วยศีลไตรทิพย์ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ศีลเป็นเครื่องป้องกัน เป็นเครื่องเร้น เป็นเครื่องนำหน้าของผู้เข้าถึงสังสารวัฏว่างั้นนะ ก็ที่พึ่งพาอาศัยของชนทั้งหลายในโลกนี้หรือในโลกหน้าอย่างอื่นที่เสมอด้วยศีลจะมีแต่ไหน ศีลเป็นที่ตั้งสำคัญของคุณทั้งหลายเหมือนแผ่นดิน เป็นที่ตั้งแห่งสิ่งที่อยู่กับที่และสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ฉะนั้น นะศีลเนี่ยเป็นเหมือนแผ่นดินใช่ไหมเป็นที่อาศัยของทุกสิ่งทุกอย่างเลยพวกเราที่อยู่ทุกวันก็อาศัยแผ่นดิน ในปฏิสัมภิทามรรคกล่าวว่าศีลนั้นเป็นพื้นฐานของการเจริญโพชฌงค์เจริญอริยมรรคมีองค์8เขาว่าศีลเท่านั้นเป็นกรรมดีศีลยอดเยี่ยมในโลกผู้ประพฤติชอบในธรรมจริยาของพระอริยะท่านเรียกว่าผู้มีศีล ความประพฤติในธรรมะของพระอริยะเรียกว่าคนมีศีล เครื่องประดับเสมอด้วยเครื่องประดับคือศีลไม่มี กลิ่นเสมอด้วยกลิ่นศีลไม่มี เครื่องชำระมลทินคือกิเลสเสมอด้วยศีลไม่มี นะถ้าความเข้าใจในเรื่องศีลไม่ดีมันจะชำระกิเลสข้อไหนได้ใช่ไหม เครื่องระงับความเร่าร้อนเสมอด้วยศีลไม่มี เครื่องให้เกิดเกียรติเสมอด้วยศีลไม่มี บันไดขึ้นสู่สวรรค์เสมอด้วยศีลไม่มี ประตูในการเข้าไปยังนครคือพระนิพพานเสมอด้วยศีลไม่มี เหมือนอย่างที่ตรัสไว้ว่า พระราชาทั้งหลายทรงประดับด้วยแก้วมุกดาและแก้วมณียังงามไม่เหมือนนักพรตทั้งหลายผู้ประดับด้วยเครื่องประดับคือศีลย่อมสง่างาม กลิ่นที่หอมไปทั้งตามลมทั้งทวนลมที่เสมอด้วยกลิ่นคือศีลจักมีแต่ไหนเล่า กลิ่นดอกไม้ไม่หอมทวนลมหรือกลิ่นจันทร์กฤษณามะลิก็ไม่หอมทวนลม ส่วนกลิ่นของสัตบุรุษย่อมหอมทวนลมสัตบุรุษย่อมหอมไปทุกทิศ กลิ่นคือศีลเป็นยอดของคันธชาติเหล่านี้คือจันทร์กฤษณาอุบลและมะลิ นะยอดกว่าพวกดอกไม้หอมทั้งหลาย มหานาทีคือคงคายมุนาสรภูสรวดี นินนคาอจิรวดีมหีไม่สามารถชำระมลทินของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ แต่น้ำคือศีลชำระมลทินของสัตว์ทั้งหลายได้ อริยศีลนี้ที่รักษาดีแล้วเยือกเย็นอย่างยิ่งระงับความเร่าร้อนอันใดได้ ส่วนจันเหลืองสร้อยคอแก้วมณีและช่อรัศมีจันทร์ ระงับความเร่าร้อนไม่ได้ ศีลของผู้มีศีลย่อมกำจัดภัยมีการติเตียนตนเองเป็นต้นได้ทุกเมื่อ และให้เกิดเกียรติและความร่าเริงทุกเมื่อ สิ่งอื่นซึ่งเป็นบันไดขึ้นสู่สวรรค์ที่เสมอด้วยศีลจะมีแต่ไหน ก็หรือว่าศีลเป็นประตูเข้าไปยังนครคือพระนิพพาน ท่านทั้งหลายจงรู้อานิสงส์อันยอดเยี่ยมของศีลซึ่งเป็นมูลแห่งคุณทั้งหลาย กำจัดกำลังแห่งโทษทั้งหลายดังกล่าวมาชนี้ นี่คืออานิสงส์ของศีลที่ท่านรวบรวมไว้คร่าวๆนะซึ่งในหลายแห่งท่านกล่าวความสำคัญของศีลไว้มากอย่างในอากังขยสูตรนะมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสกล่าวถึงว่าภิกษุผู้ปรารถนาใดๆสิ่งใดๆก็ตาม นะให้ตั้งมั่นอยู่ในศีล เห็นโทษในภัยมาตว่าเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย อันในสิกขาบทเหล่านั้นนั้นหรือว่าในกุศลเหล่านั้นถ้าหากว่าความเข้าใจอ่อน เราก็ไม่ได้รักษาด้วยญาณสัมปยุต เมื่อไม่ได้รักษาด้วยญาณสัมปยุตเนี่ยนะ ที่เขากล่าวว่าให้ฆ่าไก่ ถ้าคุณไม่ฆ่าไก่เขาจะฆ่าคุณนะ ส่วนใหญ่ก็ยอมไม่ยอมฆ่าไก่เป็นต้นเนี่ยนะเพราะเราจะไม่เห็นโทษเลยว่าอะไรเป็นคุณเป็นโทษเพราะการใคร่ครวญเราไม่ถึงพร้อมการพิจารณาไม่เพียงพอ นะถ้าหากว่าพิจารณาไม่เพียงพอใคร่ครวญไม่ดีหิริโอตตัปปะเป็นต้นก็จะไม่เกิดเราจะไม่เห็นโทษของบาปของอกุศลนั้นๆเลยเมื่อไม่เห็นโทษของบาปอกุศลนั้นๆนะ การเจริญฌานเป็นต้นยาก